ระบายสี หนีไปไหนมาระบายก่อน มา ระบายเนี่ย ระบายแพะเนี่ย
ตัวยาวต้นหน่อยดี
ไม่ระบายแล้วจะมาให้คนนู้นคนนี้แบ่งหน่อยสิได้ยังไง
นอน
ระบายยังไงอ่ะ อ่ามาระบายสีแม่ระบายให้ดู แล้วทำตามนะ อ่าทำตาม นั่นแหละ ระบายนั่นแหละ เออ
อืม
นะแม่ระบายให้ดูมา เอาสีมา สีมา นี่สีอะไร
เจ๊จิ๋วเง
สีอะไรนะ
จิ๋วฟ้า
ไม่ใช่สีฟ้า สีอะไรพูดใหม่
เจ๊จิ๋ว
ถูกต้อง สีเขียว แล้วเนี่ย นี่สีอะไร นี่สีอะไร
เจ๊จิ๋วฟ้า
ไม่ใช่สีฟ้า อันนี้สีแดง
เจ๊แดง
อืม เนี่ย นี่สีอะไรลูก
แงแง
สีเหลือง เก่งมาก ตบมือให้ตัวเองก่อน ระบายสีเหลืองอะลูก
เจ๊จิ๋ว
เออ สีเขียว
ป๊าป๊า
สีเขียว
ป๊าป๊า
สีฟ้าไม่ใช่ เดี๋ยวแม่หยิบสีฟ้าให้ใหม่ลูก
เจ๊จิ๋ว
ถูก สีเขียว ไหนสีเหลือง ไหนสีเหลือง ไหนสีเหลือง
อืม
อ่า ไหนสีเขียว
อืม
อืมฮึไม่ใช่ ไหนสีเขียว อ่า เก่งมาก แล้วไหนสีแดงอ่ะ
อืม
เก่งมาก มาระบายสีนะลูกนะ
อืม